สวัสดีครับเพื่อนๆ มะปรางชุดแรกของสวนบ้านพันไม้พอเพียงครับ ดอกชุดแรกมาสุกแล้วครับ แต่ดอกชุดนี้ลูกไม่เยอะ และตอนนี้นะครับ บ้านพันไม้พอเพียงกับสัตว์เลี้ยงของเราคือนกนะครับ เราต้องแย่งกันกินครับ เพราะนกก็กินไปหลายลูกแล้วนะครับ เก็บมาได้เท่านี้แล้วเพื่อนๆ นี่ครับหลักฐาน พี่นกเขาลุยเรียบร้อยครับ ที่อื่นอาจจะไล่แมลงวันทองครับ แต่ที่นี่เรามีนกครับ นี่ นี่ครับ เอาหัวออกก่อน เนื่องจากว่าเราเก็บมาสดนะเพื่อนนะ ถ้าเราเด็ดอย่างนี้นะครับปั๊บเนี่ยมันจะค่อยๆมียางไหลออกนะ ตรงนี้นะครับ มันจะสามารถกัดลิ้นกัดปากได้ เราก็อย่างนี้ครับเพื่อนๆ ออกปั๊บเราก็เอามีดเนาะหั่นตรงนี้ออกนะครับ อย่างนี้นี่ ยางที่จะกัดปากกัดลิ้นเราไม่มีแล้วนะครับ ทีนี้เรากินได้เลยครับ โอ้หวานมากครับ หวานกรอบสดๆจากต้นครับ
แม่ทำผิด แม่ทำผิดลูก อย่าไปอย่าไปอย่าไป
ฝากเงิน30 บาท ลูกสาวครับ ฝาก30 บาท ดอกเบี้ย 10% หนูได้3 บาทครับ <laughs> อ่ะนะครับ เม็ดก็โตอยู่นะครับนี่ครับเม็ด มา ลูกที่สองครับ เพื่อนๆ เขียวๆแบบนี้ก็หวานนะครับ นี่มะปรางบ้านพันไม้พอเพียงนะครับ ถึงแม้แก้มเจ้าของสวนจะไม่แดงเหมือนมะปรางนะครับ แต่รสชาติมะปรางเราหวานอร่อยนะครับผมหวานกรอบอร่อยมะปรางเก็บสดๆจากต้นครับ แย่งนกครับ ชุดแรกมีไม่เยอะนะครับ ชุดหลังมีเยอะ เดี๋ยวจะแจ้งเพื่อนๆนะครับมะปรางครับ นี่ครับ กิ่งพันธุ์มะปรางก็มีนะครับ ลูกหวานอร่อยแบบนี้ ลูกโตๆแบบนี้ครับ เนื้อแน่นๆ เนื้อเยอะๆแบบนี้เพื่อนๆดูสิครับ นี่ ลูกโตเกือบเท่ามะยงชิดนะครับ มะปรางสมบูรณ์นะครับ เนื่องจากชุดแรกเนี่ย ลูกเขาไม่เยอะนะครับ ยังเขาส่งลูกได้เต็มที่เลยนะครับ วันนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาชิมมะปรางตามที่สัญญากันของบ้านพันธ์ไม้พอเพียงนะครับ มะปรางบ้านพันธ์ไม้พอเพียงคุณปู่คุณย่าดูแลสวนอยู่นะครับ ของเรารอเก็บกินอย่างเดียวนะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กับมะปรางหวานอร่อยนะครับ บ้านพันธ์ไม้พอเพียงหัวออกก่อนนะครับ วันนี้ลาเพื่อนไปก่อนกับมะปรางนะครับ สวัสดีครับ